ความขัดแย้งทางเชื้อชาติในศรีลังการุนแรงมากขึ้นค่ะเมื่อกลุ่มชาวพุทธหัวรุนแรงยังคงออกอาละวาดจุดไฟเผาร้านค้าและบ้านเรือนเป็นคืนที่ 2 ติดต่อกันเมื่อวานนี้โดยไม่สนใจการประกาศเคอร์ฟิวห้ามออกนอกเคหสถานของรัฐบาลนะคะก็เกิดขึ้นท่ามกลางความวิตกกังวลของนานาชาติค่ะที่เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับความไม่สงบชาวบ้านในเมืองอาลุตกามาซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมที่ถูกโจมตีนะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่รักษาความมั่นคงคนหนึ่งเสียชีวิตจากการโจมตีนอกฟาร์มแห่งหนึ่งของชาวมุสลิมซึ่งตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น4ศพเข้าไปแล้วนะคะซึ่งรัฐบาลก็ได้ส่งทหารหลายร้อยนายค่ะเข้าปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจระงับเหตุรุนแรงแม้ว่าความไม่สงบที่เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์จะไม่ได้ลุกลามเหมือนเมื่อคืนก่อนแต่ก็เกิดขึ้นทั้งๆที่รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวอย่างไม่มีกำหนดนะคะรถยนต์หลายคันถูกเผา ในเมืองอาลุตกามาค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีรายงานความรุนแรงครั้งใหม่ในเมืองเบรูวาลาที่อยู่ใกล้กันซึ่งบ้านเรือนประชาชนถูกเผาไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเคอร์ฟิวจะยังคงบังคับใช้ต่อไปแม้ว่าประชาชนจะมีเวลาเพียง4ชั่วโมงจะเตรียมเสบียงสำรองไว้จนถึงช่วงเที่ยงในแต่ละวันค่ะเจ้าหน้าที่กล่าวว่าประชาชนอย่างน้อย 75 คนบาดเจ็บสาหัสในการปะทะกันขณะที่อีกหลายคนบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะบ้านเรือนร้านค้าแล้วก็มัสยิดหลายสิบแห่งถูกทำลายบางส่วนแล้วก็บางส่วนก็ถูกทำลายทั้งหลังค่ะ